วันนี้วันเด็ก
นี่นะครับทุกคนนะเอาโดนัทที่สั่งไว้นะครับยังไม่หมดยังไม่หมด
ยังมีโดนัทอีกประมาณ300กว่าชิ้นที่จะตามมา
300กว่าชิ้น
ใครเด้งดีบ้างนี่เฮ้ยต้องขึ้นแล้วต้องขึ้นมาต้องขึ้นมาแล้วชื่ออะไร
บิ๊กครับ
เด้งนะครับเด้งเลยไหม
เด้ง
เด้ง
เด้ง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 
ตอนนี้เสื้อมันหมดแล้วหมด2รอบแล้ว
เสื้อเปล่าครับ
ยังไม่
เสื้อน้อย
ไปไปไป อึ๊บ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมในช่องแฝดน๊อตโน๊ตเด้งเด้งเหมือนเคยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับน้องๆหนูๆที่ดูคลิปนี้ก็ขอให้ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของพ่อแม่แค่นั้นพอจบครับ
เฮ้ยโน๊ต
อะไร
ขนมข้างหลังมึงนี่ทำไมเอามาอะไรเยอะแยะจังวะ
กูจะไปแจก
เนื่องในโอกาสอะไร
วันนี้วันอะไรโน๊ต
วันพระ
เอากูให้โอกาสอีกทีนึง
วันพ่อ
พอวันนี้วันเด็ก
แล้วขนมของใครเนี่ย
ขนมเนี่ยไม่ใช่ของผมหรอกนะครับผมได้รับมอบหมายมาจากพี่แหม่มแล้วก็พี่เมย์ครับคือเขาทำงานอยู่ที่เกาหลีไงเขามาไม่ได้
อ๋อเราก็เลยเป็นตัวแทนโอเคไปแล้วหมดหรือยังเนี่ยมีอะไรอีกไหมเนี่ย
โอ้ยยังมีอีกลืมบอกเลยยังมีโดนัทอีกประมาณ300กว่าชิ้นที่จะตามมา
300กว่าชิ้น
ใช่
โอ้กินกันท้องอิ่มเลยดิ
โอ้เด็กๆนี่เห็นแล้วยิ้มเลย
แล้วไปแจกที่ไหนนี่ไปแจกที่ไหน
รอติดตามคลิปให้จบผมยังไม่บอกหรอกว่าโรงเรียนไหนรอติดตามครับ
โอเคงั้นไปเลยไป
ตอนนี้ผมก็ออกมาเอาโดนัทนะครับทุกคนนะนึกถึงวัยเด็กว่ะดีใจนะดีใจที่แบบเราได้เป็นตัวแทนอ่ะ
ใกล้ถึงยัง
นี่ตรงนี้
นี่นะครับทุกคนนะเอาโดนัทที่สั่งไว้นะครับเราจองไว้ล่วงหน้าเลยแหละสั่งไว้ล่วงหน้าแล้วไม่รู้ว่าเขาทำเสร็จหรือยังดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกคนนะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งไว้ด้วยนะครับก็กดติดตามให้ถึง1ล้าน sub ไปเลยครับลงคลิปนี้ไปก็อาจจะ1ล้าน sub ก็เป็นได้นะทุกคนนะอย่าลืมนะกดติดตามกันเยอะๆนะครับทุกคนนะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
วางไปก่อนแล้วกัน
วางเกะโกเกะกะไปเถอะ
ไง
เต็มเลยอ่ะทุกคน
300ชิ้นอ่ะคิดดูแล้วกันอ่ะ
ยังไม่หมดยังไม่หมดโอ้คิดว่าหมดแล้วนั่นน่ะโอ้แล้วหมดอันนี้หมดยัง
หมดจริงรอบนี้
หมดจริงเนาะ
แค่นั้นแหละ
ทั้งหมด300ชิ้น ตั้งใคร
เอา ตั้งเขาตัวแค่มาจ่ายให้ครับทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางไปโรงเรียนกันเลยดีกว่านะ ไปกันเว้ยเราไปให้ขนมเด็กๆกันดีกว่าน็อต
ฮะ
รู้สึกยังไงมั่ง
รู้สึกตอนนี้เหรอ ถามความรู้สึกเหรอ รู้สึกอยากจะร้องไห้ว่ะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ก็มันดีใจไงที่ได้แบบเป็นส่วนหนึ่งในการแจกขนมเด็กๆน้องๆ
เฮ้ยพูดดีพูดดีว่ะนี่มันพูดดีมันอยู่เป็นโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ใกล้จะถึงหน้าโรงเรียนแล้วแล้วทุกคนก็จะได้รู้ว่าโรงเรียนชื่ออะไรอ่ะ
ใช่ดูคลิปไปเรื่อยๆแล้วกัน และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกคนนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ
ใช่เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยไปกันต่อครับทุกคน
โอเคครับตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับทุกคนนะ
จะไปดูหน้าโรงเรียนจำชื่อโรงเรียนไม่ได้ไงไม่ใช่จำไม่ได้ไม่รู้แหละ
ไปไปวิ่งวิ่งวิ่ง โรงเรียนเลยวะเนี่ยนี่โอ้ยมาทางนี้ดีกว่า นี่นะครับทุกคนโรงเรียนที่ผมจะมาแจกขนมให้เด็กๆ
ใช่ นี่เลยครับ โรงเรียนไตรมิตรวิทยา คือโรงเรียนนี้ก็พี่เมย์กับพี่แหม่มอ่ะที่เขามาให้ผมแจกขนมอ่ะเขาก็เคยเรียนที่นี่แหละไปเข้าไปข้างใน เฮ้ยทำไมเองหน้าเหมือนกันจังไอ้น็อตมึงดูดิ มานี่ เฮ้ย ทุกคนดูผมเจอใครก็ไม่รู้เนี่ย ทำไมหน้าเองเหมือนกันจัง สวัสดีครับแจกขนมมาจากพี่เมย์กับพี่แหม่มอะครับ
ครับครับ
เลยไม่รู้ว่าจะเอาของไว้ตรงไหน
อ๋อไปด้านหน้าหอประชุมเลยครับเพราะว่า
หอประชุมเลยใช่ไหมครับ
ครับพอดีอยู่ตรงนั้นกันหมดเลย
อ๋อโอเคครับ เดี๋ยวให้น้องๆช่วยเอาไปให้ก็ได้
โอเคฮะครับครับ
ครับ ไปช่วยพี่หน่อย ขนของสักครู่นะครับทุกคน
ไหนหอประชุมอยู่ไหน เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
นะทุกคน ดูขึ้นเพลงนะทุกคนนะ
เขาทำอะไรกัน เฮ้ยเมื่อกี้เด้งไหนเมื่อกี้เด้งยังไง เฮ้ยเฮ้ย เด้งดีมากเด้งได้ไหมเด้งได้ไหม เฮ้ย สุดยอดเลยอะ น้องเก่ง เฮ้ย เห็นบางคนเรียกผมขนมโป้งเหน่งนะแต่วิ่งมาบอกว่าหนูยังไม่ติดตาม ใครอ่ะ ครับสวัสดีครับ
สามารถสร้างรายได้นะคะจากการเป็น TikToker ใครอยากเป็นเหมือนพี่เขาบ้างยก โอเค งั้นเดี๋ยวคุณครูจะขออนุญาตมอบไมค์ให้พี่ๆได้พบปะกับเด็กๆนะคะแล้วก็ท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ เด็กๆในวันนี้ด้วยนะคะ
ใครโน้ตใครน็อตนี่ใครอันนี้ใคร น็อตนี่ใคร โทรครับเก่งนะเนี่ยเก่งนะเก่งนะ ไหนใครเด้งดีบ้างนี่เฮ้ยต้องขึ้นแล้วต้องขึ้นมาต้องขึ้นมาแล้ว5 คน แต่มี2 คนเท่านั้นที่ได้รางวัลโอเคไหม2 คนนะใครเด้งดีได้รางวัลนะ คนแรกครับพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อแบงค์ครับ
น้องแบงค์นะครับทุกคนเริ่ม อ่ะพอ คนสองชื่ออะไร
ชื่อตั้มครับ
ชื่อตั้มพร้อมไหม
พร้อมครับ
เด้ง
เด้ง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 
ต่อไปคนสามครับชื่ออะไร
ชื่อบิ๊กครับ
เบกนะ
ครับ
เด้งเลยไหม
เด้ง
อ้าวเด้ง
เด้ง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 
ได้ไหมได้ไหม โอเคโอเคต่อไปชื่ออะไรครับ อายุเท่าไหร่เนี่ย12 12ใช่ไหมโกหกไหม มือ12พร้อมเด้งไหม อ่ะเริ่ม โอเคครับชื่ออะไรครับ ออมสินนะออมสินนะพร้อมเด้งไหม
พร้อม
โอเคครับทุกคนดูไปพร้อมๆกันครับอ้าวเด้ง เดี๋ยวตัดสินเลย น้องๆหนูๆทุกคนให้ใคร พ่อแบงค์คนไหน คนนี้ใครอีกคนหนึ่ง ตาม ทุกคนสรุปเด้งดีทุกคนแล้วกันเอลดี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  มานั่น3 2 1เด้งเลยเอา พอให้ใครให้ใคร คนไหน คนนี้ คนนี้ใช่ไหม ใครเองใครเองใครเอง ครับผม ไหนใครยังไม่ติดตามบ้าง โอเคยังไม่ติดตามใช่ไหม ต้องรีบไปกดติดตามนะ ฝากด้วยนะเด็กๆทุกคนนะ
เป็นไงน็อตงานวันเด็ก
แต่น้องๆน่ารักทุกคนเลยนะ
น่ารักน่ารักกันทุกคนเลย
รักทรัพย์
น่ารัก
หยอกไง
แจกตังค์ไปแล้วไงเหลือแจกของเลย
ของอันนี้เป็นชุดของพี่เมย์กับพี่แหม่มฝากมาให้แจกในวันนี้ก็นั่นแหละทุกคน
ก็สนุกสนุกกับเด็กๆนะทุกคนเนาะ
ใช่น้องๆน่ารักน่ารักทุกคนแหละก็มีกิจกรรมให้เล่นเด้งเด้ง
ใครที่
กำลังใจด้วยอย่าลืมไปคอมเมนต์ด้วยเด็กๆที่ได้ออกช่องเนี่ยเฮ้ยน็อตไปแจกของต่อดีกว่า
ไปอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
ไป หยิบเลยจ้า อ่ะหยิบเลยครับ หยิบได้ไหม หยิบได้เลยนะหยิบได้เลยหยิบได้เลย ขอบคุณครับ โอเคครับทุกคนหมดแล้วอ่ะแต่ของเหลือเดี๋ยวเราไปทำภารกิจกันดีกว่าไปใครจะเป็นผู้โชคดีอ่ะมาดูกันเดี๋ยวใครจะเป็นผู้โชคดีโดนัทไหมจ้าโดนัทไหมจ้าโดนัทไหมจ้าเอาไหมจ้าเอาไปเลยเอากล่องหนึ่งไป
โอ้ทางนี้หน่อยค่ะ
เฮ้ย โชว์เด้งหน่อยโชว์เด้งหน่อย เอาเด้งหนึ่งเด้งหนึ่งเร็วๆเอาลุกเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่หน่อยแป๊บเดียวแป๊บเดียวน้องอีกเด้งหน่อยเด้งเด้งเด้ง น่ารักน่ารักเอาไปเลยไหนไหนยิ้มยิ้มกระชากใจหน่อย ผู้สาวเขาขอหมดอ่ะเราควรให้หมดไหมครับทุกคนอ่ะ น็อตควรให้หมดไหมครับ หมดเลยเหรอนี่แหละกูจะหมดกับผู้หญิงก็เพราะอย่างงี้แหละวะพี่หล่อไหม
หล่อ
จริงใจไหมเนี่ย
จริง
มีแฟนยัง
มีแฟนยัง มีแฟนยัง มีแฟนยัง ไปน็อตกลับเถอะ
มีแฟนยังมีแล้วครับ
มีกันหมดแล้ว
มีหมดวงด้วยไง
เออมีกันหมดแล้วอะ
โห
เศร้าป่ะ ไปเถอะปะกลับเถอะปะ
เฮ้ยอะไรนะ
เฮ้ยอะไรนะ
โสดเหรอ เดี๋ยวถ้าแฟนใครมาเห็นในช่องนี้นี่บอกโสดกันหมดนะ
โอ้โหแสดงว่า
อันนี้จริงใจชอบเอาไป เอาไปจบเลย ไอเราก็ใจง่ายด้วยไงทุกคน เจ๊ฝนครับ คลิปนี้ห้ามโกรธผมนะผมมาทำคอนเทนต์เฉยๆจริงๆผมก็รักเจ๊ฝนคนเดียวแหละ
ใช่เหรอ
ใช่
หลังไมค์ไม่ใช่อย่างนี้นะ
เฮ้ยใช่
อ๋อโอเค
พี่หล่อไหมสรุปพี่หล่อไหม หล่อนะ โอเคครับทุกคนไป
จริง อุตส่าห์ติดตาม TikTok เลยนะเนี่ย
ติดตาม YouTube ด้วยนะ
ไม่เชื่อจริงเหรอ
มีแฟนหรือยัง
เฮ้ย
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริงไหมเนี่ย อันนี้พูดจริงไหม โกหกวะเนี่ย
ไม่ได้โกหก
น่ารักขนาดนี้ยังไม่มีแฟนอ่ะทุกคน
มีอะไรไอจีไหม
มี
อะไรอ่ะ
M_3.PLA_ M_
ประมาณนี้นะทุกคนนะ
เออ
M underscore
ไอ้สัส
M_3.PLA
ยังไม่
ตอนนี้เสื้อมันหมดแล้วหมด2 รอบแล้ว
เสื้อบ่าวอาบ
ยังไม่
เสื้อบ่าวอาร์มใช่ไหม
เสื้อนอนโน้ต
ต่อยผู้หญิงเลยเหรอน็อต
เสื้อนอนโน้ต
เมื่อกี้ได้ยินว่าเสื้อประธาน ของเราเขาบอกกินได้
พี่มีแฟนอย่าง
โอ้ยโสด
เจ๊ฝนเด้งเด้ง
พูดอะไร โสดครับจริงๆผมว่ารักเจ๊ฝนคนเดียวแหละผมโสดนะ ทุกคน วันนี้ก็สนุกนะสนุกในแบบเด็กๆนะวุ่นวายก็น่ารักดีครับ น็อตเป็นไงบ้างวะวันนี้
ก็มีความสุขนะได้เห็นแบบเด็กๆน้องๆหนูยิ้ม
เห็นรอยยิ้มเด็กๆนะ มันก็วันเด็กมันก็มีแค่ปีละครั้งอ่ะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะทุกคนนะ
ใช่ครับเจอกันคลิปหน้าครับส่วนคลิปนี้เหรอ มาเป็นเด็กพี่สิจ๊ะ